อ่ะ นะฮะเอาเป็นไงบ้างครับวันนี้นะฮะ สนุกไหมเอ่ย มีความสุขไหมจ๊ะ ฟินไหม นะฮะวันนี้ก็ดีใจนะฮะแล้วก็มีความสุขเหมือนกันนะครับที่ได้มาเจอกับทุกคนนะครับได้มาสร้างสีสันสร้างเสียงหัวเราะสร้างรอยยิ้มให้กับทุกคนนะจ๊ะนะฮะแต่เวลาของเราเนี่ยช่างสั้นเหลือเกินนะ จะหมดแล้วอะ แป๊บเดียวเอง ไม่อยากเสร็จเลยอ่ะ ฮะ อะไรนะฮะ เซ็นให้ก่อนด้วย เออ ใจเย็นใจเย็นนิดนึงโอ้ยตายแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ ตายแล้วขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ร้อนจังเลยอ่ะ ขอบคุณมากครับไหว้สวยๆเลยฮะ ขออนุญาตฝากไว้ก่อนนะฮะ อะไรนะฮะ ขอเหรอ เราไม่รู้จักกัน ขออนุญาตฝากไปก่อนนะครับฝากไปก่อนนะ อะไรนะฮะ ตายแล้วให้เลยไหมเนี่ย ฮักซับอ่า คืนคืน จามใส่แล้วหรือเปล่าเนี่ยฮะ ค่อยมาให้พี่เนี่ยฮะไม่นะอ่ะนะฮะ วันนี้นะครับก็เรียกว่าสนุกสนานกันเต็มที่นะจ๊ะนะก็เดี๋ยวจะมาส่งท้ายเพลงสุดท้ายกันนะฮะ ไม่เอาตายแล้วไม่อยากไปเหมือนกันยังไม่อยากจบเหมือนกันถ้าเป็นไปได้อยากกางเต็นท์นอนที่นี่เลย นะฮะ เออ อ่ะบ้านหนูก็ได้ด้วย ตายแล้วอ่ะทุกคนนะครับไปส่งท้ายกันด้วยเพลงนี้นะฮะกับเพลง ของริทเองนะฮะรักหนึ่งคำจดจำตลอดไปฮะ เป็นเวอร์ชันแดนซ์นะจ๊ะเราจะไปกันอย่างสนุกสนานนะฮะ ไหนขอดูมือทุกคนหน่อยเร็ว ยกไม่ได้นะฮะเดี๋ยวเพื่อนข้างๆเหม็นนะฮะ <laughs> ล้อเล่น
นาทีสุดท้ายของการพบกันไม่เข้ามา ในช้าเราคงต้องแยกกันไกล เหลือช่วงดีๆ ซึมซับอีกไม่เท่าไร ความสุขผ่านไปรวดเร็วเหลือเกินเพิ่งบอกรักกันวันนั้น จากกันแล้วหรือวันนี้ อยากยืดเวลาไปแต่ก็คงไม่มีทาง ก็จะไม่ได้พูดแล้วและก็มีกันอีกครั้งโบกมือลาแล้วก็สิบคำว่ารักกันค่อยๆเก็บรอยยิ้มฉันไว้ในใจของเธอโอบกอดทุกนาทีของเราปล่อยให้รักทำงานเบาๆในใจฉันและเธอ ร่ำลาด้วยยิ้มนี้ที่มีเพื่อเราคิดถึงกันเสมอเพื่อรอกลับมาพบเธอพิสูจน์ว่ารักหนึ่งคำ ขอให้จดจำตลอดไป เอาด้านนี้ช่วยร้องหน่อยแล้ว ใครว่าห่างไกลนั้นเลวร้ายมันแค่ท้าทายว่าเรามันคงแค่ไหนเมื่อห่าง ถ้าฉันไม่แพ้และเธอไม่หวั่นระยะทาง ระหว่างเราคงไม่จืดจางไป เรารักกันวันนั้น เจอกันแล้วหรือวันนี้ อยากยืนเวลาไปแต่ก็คงไม่มีทาง ก็จะไม่ได้พูดแล้วและก็มีกันอีกครั้ง โบกมือลาแล้วก็สิบคำว่ารักกันค่อยๆเก็บรอยยิ้มฉันไว้ในใจของเธอโอบกอดทุกนาทีของเราปล่อยให้รักทำงานเบาๆในใจฉันและเธอ ร่ำลาด้วยยิ้มนี้ที่มีเพื่อเราคิดถึงกันเสมอเพื่อรอกลับมาพบเธอพิสูจน์ว่ารักหนึ่งคำ ขอให้จดจำตลอดไป โอบกอดทุกนาทีของเราปล่อยให้รักทำงานเบาๆในใจฉันและเธอ ร่ำลาด้วยยิ้มนี้ที่มีเพื่อเริ่มคิดถึงกันเสมอเพื่อรอกลับมาพบเธอพิสูจน์ว่ารักหนึ่งคำ ขอให้จดจำตลอดไป
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณฤทธิ์อีกครั้งหนึ่งด้วยครั
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ สวัสดีครับคุณฤทธิ์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะโอ้โห
สวัสดีครับ
แฟนคลับมาให้กำลังใจเยอะมากๆนะคะคนโคราชน่ารักไหมคะคุณฤทธิ์
ขอบคุณมากจริงๆฮะ น่ารักมากครับ
น่ารักมากๆเลย
เป็นตาฮักอีหลีเด้อ
จริงๆจริงๆแล้วนะคะแฟนคลับเขารออยู่ยาวไปจนถึงชั้นสองเลย
จริงไหมฮะ
จริงค่ะ
ตายแล้ว
แต่เขาขึ้นมาไม่ถึงเท่านั้นเอง
อ๋อ
คือพื้นที่ไม่พอ
นะคะ พื้นที่ไม่พอเยอะมากๆเห็นไหมคะว่าด้านซ้ายด้านขวานี่คือเต็มแน่นหมดเลยนะคะ
อ๋อ ครับตากล้องของเราเนี่ยครับจากข้างหน้าตอนแรกลิ้นเห็นท้วมๆนะครับ ตอนนี้โดนอัดจนร่างเล็กนิดเดียว
พร้อมไปแล้ว
คือน้ำหนักลดลงไปเลยนะคะแน่นอนค่ะนะคะคุณ
นะฮะ ครับ
ครับ
ฤทธิ์คะ
ครับ
คอนเซ็ปต์ของงานของเราปีนี้
อ่าก็มาที่ย้อนทันทีนะฮะคอนเซปต์ของย้อนในปีนี้นะฮะก็คือ
ฮะ
motivate you ครับคุณฤทธิ์ก็คือนะฮะย้อนของเราเนี่ยไม่ว่าใครนะที่มีความฝัน
อืม ครับ
แล้วมาหาย้อนเดี๋ยวย้อนของเราจะเป็นอีกหนึ่งแรงขับเคลื่อนผลักดันให้ความฝันเป็นจริง
ค่ะ
อ๋อ
ก็เลยอยากจะถามคุณฤทธิ์ครับว่ามีความฝันอะไรอีกไหมฮะนอกจากการได้เป็นนักร้องเป็นศิลปินแล้วเนี่ยตั้งแต่เด็กจนโตขนาดนี้ฮะเคยมีความฝันอะไรอีกที่อยากจะทำให้เป็นจริงไหมฮะ
ครับ อ๋อ อยากอยากฝันอะไรเหรอฮะ
ใช่แล้วคุณฤทธิ์เคยมีความฝันอยากจะได้อะไรที่
ถ้ามี มีอะไรที่อยากจะทำให้สำเร็จอีก
ที่ตอนนี้ยัง
อยากได้เครื่องบิน
อ่า
ไม่ได้
สานฝันให้ได้ไหมฮะ
โอ้โห ได้อีออนของเรา
อยากมี
เพราะว่า
จัดได้
คืออยากมีเจ็ตส่วนตัว
ทุกวันทุกวันนี้เนี่ยบินมากรุงเทพขอนกรุงเทพขอนแก่นกรุงเทพขอนแก่นนี่บ่อย
อ่า
ค่ะ
มาก อีกนิดเดียวจะเป็นเจ้าของสายการบินแล้วฮะ
ค่ะ คือยังอยากจะสานฝันให้ได้เครื่องบินส่วนตัว
คือถ้าเกิดมีเป็นของตัวเองก็จะง่ายหน่อย
ใช่แหละ
ครับ
แหมขึ้นแล้วก็นั่งมาเลยมาโคราชนี่ก็นั่งเครื่องมาเลยอย่างเงี้ยอ่า
นั่งเครื่องมาเลยครับโอ้ขนาดนั้นเชียวนะฮะ
นะคะวันนี้นะคะอยากจะสานฝันของตัวเองโดยมี
ครับ
ครับ
เครื่องบินส่วนตัวค่ะนะคะคุณพระเอก
ฮะ
ครับ
วันนี้ค่ะใครที่มีอุปสรรคในเรื่องของการเงิน
ครับ
อีออนของเราค่ะนะคะจะสานฝันของคุณให้เป็นจริงได้เดินเข้ามาปรึกษาที่อีออนได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นคุณฤทธิ์ค่ะ
อืม ครับ ครับ
นะคะปรึกษากับอีออนได้เดินไปเลยแต่ว่าไม่ต้อง
เดินไปเลย
คือเดี๋ยวลงเวทีไปสมัครได้
ไปค่ะตอนนี้อยู่แฟนคลับยังอยู่เยอะนะคะ
อ่
ฮะ
ตอนนี้
งั้นรีบ
า
นะคะ
ขอเป็นเครื่องบินบังคับไปก่อนแล้วกันนะฮะตอนนี้นะ
นะคะ
อ่านะฮะ
นะคุณฤทธิ์น่ารักมากๆนะคะแฟนคลับบอกแล้วค่ะว่าเหนียวแน่นจริงๆนะคะเพราะว่าประกวดมาตั้งแต่เดอะสตาร์หกแล้วด้วย
ครับครับ เดอะสตาร์หกครับครับ
นะคะ นะคะยิ้มยิ้มเขายิ้มตลอดยิ้มตลอดแล้วนะคะ
มีการบอกว่ายิ้มยิ้มยิ้ม capture ไหม
นะ
Capture ครับฮะ
โอเคฮะมาฟังคุณฤทธิ์ร้องเพลงก็แล้วนะฮะพูดถึงสิ่งที่อยากได้ก็แล้วเดี๋ยวเรามาให้คุณฤทธิ์แจกของรางวัลกันบ้างดี
ค่ะ
อ่า
กว่า
ดีไหมคะดีไหมคะอยากคุณฤทธิ์แจกอยากได้ไหม
อยากได้ของรางวัลจากคุณฤทธิ์ไหมครับอยากได้ไหม
อยากได้จากมือของคุณฤทธิ์ไหมอยากได้ไหมคะ
อยากได้ของมือหน่อย
เสียงเสียงไม่ดังเลย
โอ้โหเยอะมาก
นะคะแน่นอนค่ะนะคะว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่คะ
ครับ
แปดเดียว
เดือนอะไรครับเดือนอะไร อ่า
แน่นอนค่ะว่าใครที่เกิดวันนี้วันที่แปดสิงหาคมยกมือค่ะ
หยิบบัตรประชาชนขึ้นมาเลยฮะ
อุ้ยจริงเหรอ
ขอบัตรประชาชนได้ครับเพื่อเป็นหลักฐานยืนยัน
เรามาดู เรา จะให้มาทำอะไรคะ เราจะให้มารับของขวัญนะคะจากมือของคุณฤทธิ์เลยและได้ฝากถ่ายภาพนะคะร่วมกับคุณฤทธิ์ด้วยนะคะ
ให้มา มาที่บนเวทีเลยครับอ่าขอทางนิดนึงนะฮะ
แปดเดือนแปดโอ้โห ทุกคนครับพร้อมไหมครับ เพลงที่พวกเราร้องกันทุกปี เออ Happy Birthday
โอ้โห วันนี้นะคะมาที่นี่
อ่าขอทางนิดนึงฮะ
มาดูคุณฤทธิ์แล้วนะคะยังได้รับของขวัญอยู่ใกล้ชิดนะคะ
ระวังนะครับระวังนะฮะ โอเคครับ
meet and greet ไหนคะบัตรค่ะบัตรถ้าบัตรไม่มีนะคะบัตรประชาชนไม่มีอันนี้ท่านรอเสียบอยู่นะคะรอเสียบอยู่ด้วยจริงหรือไม่วันที่แปดสิงหาคมพศไม่ต้องเนาะ
โชว์บัตรฮะ อ่า พอสองไม่ต้องครับ
นะคะ
วันที่แปดสิงหาคม
โอ้โห Happy Birthday นะครับ
นะคะเดี๋ยวให้คุณฤทธิ์นะคะ เดี๋ยวคุณฤทธิ์รับจากมือเลยนะคะนี้
ครับ
Happy Birthday ขอให้มีความสุขมากๆนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงนะฮะขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตขอให้เจอคนน่ารักน่ารักแบบนี้ไปตลอดชีวิตเลยนะฮะ
นะคะ ในวันเกิดปีนี้อยากได้อะไรเป็นพิเศษไหมคะ
แหม
อยากได้อะไรเป็นพิเศษไหนๆมาใกล้ชิดลิศขนาดนี้แล้ว
อันนี้คืออยากให้เป็นตัวแทนเหรอ
ไหนๆมาใกล้ชิดลิศขนาดนี้แล้วอยากได้อะไรเป็นพิเศษไหม กอด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวด้านข้างยอมไหมเขาอยากกอดลิศยอมไหม
ยอม ยอมยอม
อันนี้
ถึงแม้ว่าตัวเองไม่ได้กอดก็ไม่เป็นไร
อันนี้ลิศสานฝันหรือว่าอีออนต้องสานฝันนะฮะ
เป็นเป็นตัวแทน
อีออนจะสานฝันนะคะโดยให้คุณฤทธิ์ช่วยนะคะตรงนี้
อ๋อ อ๋อ motivate yours
เอาเลยไหมฮะ
อ่ะให้ให้สัญญาให้สัญญาให้สัญญานิดนึง
นะคะ สานฝันค่ะของน้องเขาวันเกิดปีนี้อยากจะได้กอดกับคุณฤทธิ์สานฝันให้เป็นจริงหน่อยนะคะ
อ่ะหนึ่งสองสาม
หลายๆได้หนึ่งสอง
พอแล้วนะพอ
หมดเวลาหมดเวลาหมดเวลาพอแล้วพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวนานเกินเดี๋ยวเคลิ้มเดี๋ยวเคลิ้มนะคะค่ะนะคะขอบคุณมากๆนะคะ Happy Birthday ค่ะมีความสุขมากนะคะด้านนี้เล
ครับครับ
ยนะคะ
ครับ
โอ้โหนะคะวันนี้วันเกิดพอดี
ครับผมอาแจกของรางวัลไปก็แล้วครับเดี๋ยวอยากให้คุณฤทธิ์ครับได้เชิญชวนจากผู้ที่สนใจหรือใครที่มาเดินงาน
ค่ะ
Money Expo โคราชครับว่าใครที่สนใจหรือกำลังมองหาว่าจะเป็นบัตรเครดิตหรือว่าสินเชื่อดีๆฮะอยากจะให้มาใช้บริการที่อีออนหน่อยครับ
ครับก็นะครับใครที่กำลังมีความฝันนะฮะ
ครับ
อยากอยากอยากได้อะไรนะครับอยากซื้ออะไรหรือว่าฝันในว่าอยากจะทำธุรกิจอะไรเนี่ย
จ้า อืม
ก็ไม่ต้องลังเลนะข้างหลังนะคุยกันได้เห็นแบบมีพี่ที่ทีมงานเยอะเลย
ค่ะ ใช่แล้ว แน่นอนค่ะ
นะครับก็อย่าลืมไปเราไปพูดคุยกับพี่เขาดูนะครับพี่ๆเขาอาจจะมีอ่า
ครับ
มาปรึกษากับเจ้าหน้าที่ของอีออนได้
แนะแนวทาง ใช่ครับอาจจะทำให้ฝันของเราเนี่ยกลายเป็นจริงได้
ครับผม
เราอาจจะได้ทำในสิ่งที่เราอยากจะทำมาตั้งแต่เด็กๆโดยที่เฮ้ยตอนนี้มันขัดข้องอะไรอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ่า
ค่ะ
ฮะลองไปคุยดูใช่ครับ
ใช่แล้วนะคะตอนนี้ค่ะนะคะอยากให้คุณฤทธิ์ค่ะฝากผลงานนิดนึงนะคะว่ามีผลงานอะไร
โอ้โห
คือโอ้โหนี่คืออาจจะไม่ไม่ไม่นิดนึงเพราะผลงานเยอะมาก
นะคะโอ้โห นี่ นี่คือเยอะมากต้องเอา list มาขึ้น list ตรงนี้เลยนะคะนะคะ
ครับ ต้องโอ้โหเลยทีเดียวนะฮะ
อ่ะผลงานที่กำลังจ่อคิวอยู่ตอนนี้เลยก็ได้ฮะ
ก็ ต่อคิวเลยนะฮะ นึกแทบไม่ออกเลยฮะตอนนี้ นะ
ไหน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 ใครใครใครทายได้ว่าตอนนี้ที่จ่อคิวอยู่ผลงานใครทายได้ยกมือค่ะ ยกมือ
เรียน
ยกยกมือยกมือใครอยากตอบยกมือ
เรียนหมอ ก็คืออยากอยากจะป่วยขึ้นมาทันทีเลย
อ๋อก็คือตอนนี้ก็กำลังเรียนอยู่นะครับเพราะว่าเรียนค่อนข้างหนักตอนนี้อยู่ปีห้าแล้วนะครับคณะแพทยศาสตร์นะครับมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับแล้วก็เอาเป็นสิ่งที่กำลังจะออกมาตอนนี้ก็จะเป็น
ค่ะ ค่ะ
ดี วี ดี คอนเสิร์ตแล้วกันนะครับ
ครับผม
ค่ะ
ดี วี ดี คอนเสิร์ต Seven Wonders นะครับที่เพิ่งผ่านรอบแสดงสดไปเมื่อเมื่อตอนไหนนะ
คือ
เมื่อเดือนที่ผ่านมาฮะ
คือคุณฤทธิ์อาจจะจำไม่ได้
ฮะ
คืองานเยอะไง
แต่แฟนคลับค่ะจำได้
ฮะ
จำได้ทุกอย่างทุกสิ่งเลย
นะคะ จำได้ทุกอย่าง
วันไหนนะฮะ สี่ห้ากรกฎาคมที่ผ่านมานี้เดี๋ยวแผ่น
อืม
ดี วี ดี จะออกแล้ว
ครับ
ค่ะ
นะครับไปติดตามกันได้นะครับ
ผม
ใช่แล้วไหนคะอยากจะทราบนะคะคือตัวบีมเองยังไม่ทราบ
ครับ ยังไม่ทราบว่า
ไหนบอกหน่อยค่ะว่าคุณฤทธิ์นะคะเป็นคนจังหวัดอะไรใครตอบได้ยกมือค่ะ ไหนไหนไหนเอามือเอามือลงก่อนท่านไหนคะท่านไหนคุณพระเอกเห็นท่านไหนท่านนู้น
อ่าท่านนี้ครับครับ
คนจังหวัดอะไรคะ โอ้
อ้า
หมดสิทธิ์ตอบหมดสิทธิ์ตอบค่ะท่านนี้ค่ะท่านนี้
วมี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 บิดด้วย
ร้อยเอ็ดใช่ไหมคะยังใช่ไหมยังใช่ไหม
ขอนแก่น ใช่ไหมฮะ
ใช่ไหมคะ
ยังเอาบ้านเกิดใช่ไหมฮะ
เอาบ้านเกิดเลยเอา
เอาบ้านเกิดเลย
ถ้าบ้านเกิดยังไม่ใช่อ่ะฮะ
บ้านเกิด ยังไม่ใช่
เอ
ไม่ใช่
อ
ไหนเอามือลงก่อนเอามือลงเอามือลงก่อนเอามือลงก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเอามือลงก่อนมือลงก่อนเอามือจับติ่งหูไว้ติ่งหูติ่งหูติ่งหู อ่ะใครทราบแล้วชูสองมือ
สองมือสองมือ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณฤทธิ์เลือกมาเลยแล้วกันอยากให้ใครอยากให้ใครอยากให้ใคร
โอ้
นี่บอกว่าเลือกไม่ถูกไม่สามารถเมื่อกี้เมื่อกี้เห็นแล้ว
อ่ะเลือก เลือกไม่ถูกเลือกไม่ถูก
อ่ามามามาคนไหนคนไหน
เป็นคนจังหวัดอะไรคะบ้านเกิดบ้านเกิด
จังหวัดอะไรนะ
ร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำใช่หรือไม่
ร้อยเอ็ด
ถูกต้องครับ
ถูกต้อ
ถูกต้องแจกเลย
ง
อืมนะฮะ
ค่ะนะคะ
ครับผมแล้วก็อีกหนึ่งคำถามใช่ไหมฮะ
ฮะ
อีกหนึ่งคำถามครับ เมื่อกี้ใครได้ฟังคุณฤทธิ์ร้องเพลงบ้างครับก็ฟังกันทุกคนนี่ <laughs> อยากจะถามว่าเพลงที่คุณฤทธิ์ร้องเป็นเพลงที่สองชื่อเพลงว่าอะไร คนนี้ฮะ ชื่อเพลงว่าอะไรครับ
ชื่อเพลงว่า
เพลงว่า ยังไม่ได้
ใช่หรือไม่
อ่ะ
คุณฤทธิ์ใช่หรือไม่
ชื่อว่าอะไรครับเอาใหม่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  ถ้าพร้อมแล้วยกมือ ชื่อเพลงว่า อะไรนะครับ
คิดถึง
ถึงซึงคิดถึงซึงป่ะเออ
ใช่ป่ะคะทำเสียงนี่ทำเสียงใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
ใช่แล้วอ่ะ
อ๋อใช่แล้วอ่ะใช่แล้วอ่ะ
ครับ
ให้แล้วอ่ะเป็นคำตอบที่ถูกต้องอ่ารับเลย
นะคะ ถูกต้องนี่ค่ะ ถามต่อถามต่อค่ะนะคะถามเกี่ยวกับคุณฤทธิ์เนี่ยแหละค่ะนะคะ
ครับครับผม
ถามว่าวันนี้
ครับ
ไม่ยากเลยอ่ะ
ถามว่าอะไร
ทำไมฮะ
ถามว่าคุณฤทธิ์ค่ะวันนี้ร้องเพลงไปทั้งหมด
โอ้โห
อ๋อสี่อันนี้คือยังไม่ใช่คำถามแค่เตือนนะคะเมื่อกี้เพลงที่สองก็ไปแล้วร้องไปสี่เพลงก็แล้ว
เออถามไม่เฉย ครับ
ครับ
แต่อยากจะทราบอีกค่ะว่านะคะร้องเพลงสุดท้ายมีชื่อเพลงว่า คือสรุปแล้วคือตอบได้หมดเลยอ่ะไม่ดีเลยอ่ะ
ตอบได้หมดเลยอ่ะ ครับผม ผมต้องถามว่าริทใส่ถุงเท้าสีอะไรแล้วมั้งครับวันนี้เนี่ยไม่มีใครเห็นนะโอ้โห
คือยัง คือยังดีนะที่ยังบอกว่าถุงเท้าสีอะไร
ครับ
ดีที่ไม่บอกว่าข้างในตรงนี้สีอะไร
อ่า
เอ
อีก
อ
หมายถึงอะไรครับข้างในสีอะไร
อ๋อเสื้อเสื้อเสื้อนี่ไงเสื้อ
เสื้อเสื้อเสื้อ ม่วงอ๋อสีม่วง
เขามาบูธอีออนเขาก็ต้องใส่
ก็ต้องสีม่วงสีม่วงอ่าโอเค
อ่าใช่แล้วนะคะตอนนี้คุณฤทธิ์เขาก็บอกว่ากำลังเรียนหมอเรียนหนักมากๆนะคะผลงานก็มีผ่านไปแล้วแล้วก็มีเยอะมากๆนะคะ
อ่ะ ครับ ครับ ครับผม จ้ะ
นะคะบอกได้เลยค่ะว่าหลายๆท่านนะคะชื่นชอบในผลงานของคุณฤทธิ์
ครับ
นะคะ คำถามอยากจะให้น้องฤทธิ์ค่ะมาแจกของรางวัลอีกเพราะว่าเวลา
ครับ
ครับ
ของเรายังเหลืออยู่เยอะมาก
อ๋อเวลายังเหลือ
อ่
นะคะ
อยู่ครับ
า
อยากจะได้ของสามอย่างนะคะ
ของสามอย่าง
สามอย่างโดยที่ให้เราบอกสองอย่าง
อ่ะ
ให้คุณฤทธิ์นึกไว้หนึ่งอย่าง
หนึ่งไว้หนึ่งอย่าง
ว่าคุณฤทธิ์อยากจะได้อะไร
อยากให้ด้านหน้านี้มีอะไร
ของอย่างใช่แล้วนะคะ
อ่ะคุณบีมก่อนเลย
ของอย่างแรกค่ะขอคนที่มีชื่อ ขึ้นต้นด้วยออ่างค่ะนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเหลืออีกสองอย่าง
อีกสองอย่างอาจอาจจะยังไม่ได้ก็ได้
กรี๊ดเหมือนได้ไปแล้ว
อาจจะยังไม่ได้ก็ได้
เตรียมบัตรประชาชนไว้เตรียมบัตรประชาชนไว้
นะคะ นะคะ
อ่า
อย่างแรกคนที่ชื่อขึ้นต้นด้วยออ่างอย่างที่สองค่ะคุณพระเอก
ครับผม อย่างที่สองอยากได้คนที่มี หวีครับ มีหวีมีหวี
ต้องหยิบออกมาเตรียมไว้ก่อนนะคะถ้าช้านี่คืออาจจะไม่ได้
อีก ชื่อออ่างอยากได้หวีแล้วก็อีกหนึ่งอยากให้คุณลิ้นเป็นคนเลือกเลยครับอยากให้มีอะไรครับ
ว่าคุณฤทธิ์เขาอยากจะให้มีอะไรนะคะอยากจะได้อะไรนะคะ
ครับ
อยากให้มี
อย่างสุดท้ายอยากให้มี
อยากให้มีรูปริทในมือถือครับ
เร็ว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 หวีหวีหวีบัตรประชาชน
วีวี บัตรประชาชนชื่ออ่างไหนไหนไหน
บัตรประชาชนหวีมาสามอย่างให้ครบสามอย่างให้ครบหวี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 
บัตรประชาชนบัตรประชาชนบัตรประชาชน
ทางด้านนี้อ่ะทางด้านนี้ทางด้านนี้ทาง
ครบแล้วคนนี้ครบแล้ว
ด้านหน้าได้แล้ว
ด้านนี้
คนนี้ก็ได้แล้ว
ทางด้านนี้
สองท่าน
ให้สอง
อ่า
สองท่าน
คนให้
สอง
ให้สอง
สองคน
คน
ท่านสองท่าน
โอเคให้แล้วจ้ะให้แล้วให้แล้วโอ้ถ้าไม่ให้นี่แย่เลย เอามามามาของรางวัลมาเลยครับ
คือของรางวัลแน่นะคะ
อ่า แบ่งกันใส่น้ำคนละวันนะลูก
จริงๆแล้วอยากจะมีลายเซ็นด้วยซ้ำนะคะแต่เวลาไม่ทันเวลาไม่พอจริงนะคะ
ครับผม
ในช่วงนี้ค่ะนะคะเราก็มีของที่ระลึกค่ะนะคะมอบให้สำหรับคุณฤทธิ์ด้วยนะคะมาในบูธอีออนแบบนี้แน่นอนค่ะว่าเรามีของที่ระลึกมอบให้นะคะเราก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะคะขอเรียนเชิญคุณปราณีค่ะเรืองสิรินะคะผู้จัดการอาวุโสภาคอีสานตอนล่างฝ่ายบริหารงานสาขาค่ะมอบของที่ระลึกนะคะให้กับคุณฤทธิ์เดอะสตาร์หกด้วยค่ะ
ครับ ขอเสียงปรบมือให้กับท่านผู้บริหารด้วยครับ
ค่ะนะคะต้องขอขอบคุณค่ะคุณปราณีเรืองสิรินะคะผู้จัดการอาวุโสภาคอีสานตอนล่างฝ่ายบริหารงานสาขาขอบคุณค่ะนะคะและก็ต้องขอขอบคุณนะคะขอเสียงกรี๊ดดังๆให้น้องริทอีกสักครั้ง
อ่าครับผมถ้าเกิดรักริทอย่าลืมติดตามผลงานของริทไปเรื่อยๆด้วย
ริทบอกว่าไปเลยเหรอจริงๆไม่อยากให้ไปเลยอ่ะอยากให้อยู่อ่ะ
นะครับ นั่นน่ะสิอยากอยากต่อเวลานะ
โอ้อยากอยากให้อยู่ต่อยังยังได้อยู่ไหมคะยังได้อยู่นะคะอยากให้ริทอยู่โชว์ตัวนานๆอยากอยู่นานๆเพราะว่าแฟนคลับคิดถึงจริงๆนะคะมารอขนาดนี้มารอตั้งแต่ตีห้าแล้วเพื่อริทคนเดียว
ตีห้าเลย โอ้โห
ห้างยังไม่เปิดเลย
นะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้น
มาช่วยกันเปิดประตูห้างนะฮะ
อยากจะให้ริทมาร่วมสนุกอีกเวลายังเหลือค่ะคุณแม่เอกนะคะ
ครับครับ เวลายังเหลือเลยฮะ
ใช่แล้วตอนนี้
อยากเซลฟี่ว่างั้น พอมีของรางวัลแจกใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวนี้ ยังมีอยู่ยังมีอยู่ยังมีอยู่นะคะของรางวัลค่ะนะคะเดี๋ยวเรามาเล่นเกมสนุกสนุกดีกว่าค่ะนะคะว่าตอนนี้นะคะเราอยากจะได้ของค่ะนะคะที่เป็นสีม่วงสามชิ้นหยิบขึ้นมา
อืม ครับ